สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับคลิปนี้นะครับก็จะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวนะครับกระบะ4ประตูนะครับวันนี้รถที่ก็มารีวิวนะครับจะเป็นรุ่น New Ford Ranger 4 ประตู XLS ครับ นี่เลยนะครับคันข้างหลังก๊อฟนะครับดูไม่ผิดจริงๆมันคือ XLS จริงๆนะครับบางท่านบอกว่าเฮ้ยก๊อฟ XLS มีสีนี้ไหมนะครับอันนี้นะครับเป็นการใส่ชุดแต่งรอบคันพร้อมแรปสีนะฮะก็รูปแบบการตกแต่งที่เราจะไปดูกันนะครับก็เป็นแนวทางได้นะครับให้ ท่านชอบรุ่นไหนนะครับแต่ละคนชอบรุ่นไหนก็สามารถเอาไปตกแต่งได้นะครับแต่วันนี้รถที่ก็มารีวิวนะครับจะเป็นตัว4ประตูนะครับ XLS นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นมาให้แล้วนะครับท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กับโปรโมชั่น Ford นะครับคลิกที่เมนูวิดีโอนะครับก็มีลงทุกวันนะครับหรือคลิกที่ playlist ครับก็แยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับต้องการแต่งแบบไหนส่งรูปและคลิปมาได้เลยนะครับหรือถ้าหารูปแบบไม่เจอส่งรูปที่ท่านชอบมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับ วันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิว New Ford Ranger 4 ประตู XLS นะครับ XLS เนี่ยจริงๆมีจำหน่ายทั้งแคบและ 4 ประตูแหละนะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเกียร์ออโต้ฟอร์ดสามารถเล่นเป็น manual หรือ semi auto ได้นะครับกดบวกลบได้ที่หัวเกียร์ครับนะครับไม่ต้องรอตามรอบของเกียร์ออโต้แล้วเรากดได้ด้วยตัวเองนะครับแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรเนาะราคาจัดจำหน่าย 924,000 บาทนะครับ วันนี้นะครับแรปสีนะครับแรปสีเทานะครับนี่เทาแลมโบนะครับให้ดูงานเลยครับ นะครับนี่ก็เราไล่ให้ดูนะครับงานก็ ตอนนี้ก็มีหลายร้านนะครับก็ลองไล่ดู นะครับ เห็นปะให้ดูอย่างนี้เลย นะครับ ตามขอบตามมุมนะครับนี่ นะครับอันนี้คือการแรปนะครับเฉดสีมีเยอะนะครับอยากจะแรปสีไหนชอบสีไหนนะครับสามารถ แจ้งได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทาแลมโบเนาะ อะคริลิกครับ เป็น อะคริลิกเรนเจอร์นะครับตัวนี้อะคริลิกแต่งนะเป็นสีดำเงาอะคริลิกแต่งเนี่ยมันมีหลายสีนะแดงขาวดำเงาดำด้านนะครับโอ้มีเยอะแยะมากมายเลยสั่งทำสีก็ได้นะเพราะบางทีบางท่านอาจจะเห็นเฮ้ยทำไมมันมีสีชมพูใช่ปะนะครับสั่งทำสีได้ นะครับ อะคริลิกแท้มันจะมีสีเดียวทำสีไม่ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านชอบนะครับ มาในส่วนของตัวชุดแต่งต่อไปครับชุดแต่งวันนี้เป็นชุดแต่ง Victor นะครับชุดแต่ง Victor ตัวกระจังเนี่ยนะครับเป็นกระจังหน้า Victor V2 นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับเป็นกระจังหน้าที่ได้รับความนิยมมากมากๆจริงๆนะครับในตอนนี้กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับสามารถเพิ่มเติมสติกเกอร์ได้นะครับ จะเพิ่มไม่เพิ่มก็ได้นะครับอย่างคันนี้ต้องการ เข้มๆเนาะก็มาเป็นแนวนี้นะครับแต่เขาเพิ่มความโดดเด่นด้วยการติด โลโก้มามัสแตงเข้าไป นะครับตัวม้าเนี่ยก็เป็นโครเมียมนะครับมันมีหลายสีแหละนะครับคันนี้เป็นโครเมียม แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยก็จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับอันนี้คือไซส์เล็กบางคนบอกว่าเฮ้ยก๊อฟพี่เห็นแบบมีไฟด้วยใช่ครับมีไฟก็มีแต่มีไฟก็จะเป็นไซส์ใหญ่อย่างเดียวเนาะนะครับที่มีจำหน่ายณปัจจุบัน ไฟ LED ด้านบนนะครับมีให้เลือกนะขาวกับส้มเนาะอย่างคันนี้เลือกสีขาวนะครับ ไฟตัว U ด้านข้างนะครับก็มีให้เลือกขาวกับฟ้านะครับอย่างเนี้ยใส่สีขาวก็ได้นะครับก็ match กันก็ขึ้นอยู่กับเราชอบแหละนะฮะ ก็จะมาคันนี้ใส่ครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงา นะครับใส่ชุดแต่งเป็นสีดำเงานะครับเพื่อให้รับกับตัวกระจังหน้าเห็นไหมครับให้มันดูแบบ ดูสปอร์ตขึ้นนะครับบางคนอาจจะต้องการความดูดุดูเข้มอาจจะเป็นดำด้านก็ได้ขึ้นอยู่กับเราชอบไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะไฟตัดหมอกครับมีมาจากโรงงานไฟตัดหมอกเนี่ยของ XLS จะเป็นฮาโลเจนนะจะเป็นหลอดสีเหลืองนะครับจะเป็นตัวหลอดสีเหลืองเนาะ ชุดแต่งครับสเกิร์ตด้านหน้าครับเป็นของ Victor ครับนี่ วันนี้ทำเป็น two-tone นะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะแล้วก็ตัดด้วย ดำเงานะครับท่านใดต้องการทำเป็นดำเงาทั้งหมดได้ไหมได้นะบางทีอาจจะต้องการความเข้มความดุนะครับเพิ่มเป็นดำเงาทั้งหมดก็ได้หรือบางคนบอกเฮ้ยทำอย่างนี้แล้วทำสเกิร์ตด้านล่างเป็นดำด้านได้ไหมก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเราชอบเนาะห่วงลากด้านหน้าฝั่งซ้ายมีมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับสำหรับ XLS ก็เถิบมานะครับด้านข้างคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อ Victor นะครับก็มีให้เลือกครับดำเงาดำด้านเลือกได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้คิ้วล้อจะเดินด้วยยางเห็นไหมครับ เดินด้วยยางไม่ได้ยิงซิลิโคน นะครับ รถคันนี้นะครับเปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นแม็ก Oasis นะ Oasis 20 นิ้วนะครับเป็น Oasis 20 นิ้วยางนะครับวันนี้เป็นยาง RT นะเป็นยาง RT 33 คูณ 12.5 R20 นะครับยางเนี่ยมันมีหลายประเภทนะ HT AT RT MT นะครับเขาก็จะมีความโดดเด่น ต่างกันนะครับในการใช้งานก็ท่านใดไม่เคยใช้ก็สามารถปรึกษาได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเคยใช้แล้วเรารู้แล้วเราจะติดแต่งแบบไหนก็ได้นะครับนี่ ระบบเบรกเป็นหน้าดิสด้านหลังเป็นดัมนะครับแล้วก็คันนี้ยกนะใช้โช้คเดิมนะครับปีกนกลูกหมากนะครับเป็น step เริ่มต้นเนาะก็ ยกหน้า2หลัง2นะครับก็จะเป็นแบบนี้ ทรงก็จะนี่ แบบนี้ นะครับ ราวหลังคาอันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะราวหลังคาแต่งนะครับแล้วก็ทำเป็นสีดำเงานะครับก็ดำด้านได้ดำเงาได้นะครับจะเป็นสีเงินแบบ Wildtrak เลยก็ได้นะครับกันสาดตัวนี้ใส่เป็นกันสาดแต่ง นะครับ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกครับเลือกความเข้มได้นะครับเบ้ารองมือคันนี้ใส่เป็นสีดำเงา นะครับก็การรอยเล็บรอยเครื่องประดับเราไปถูเนาะต่อให้มันเป็นการ wrap สติกเกอร์ครับก็อันนี้ก็ติดได้เรื่องของความสวยงามด้วย มือเปิดเป็นสีดำนะครับมือเปิดเขาจะเป็นกระจกเนี่ยเป็นสีเดียวกันเป็นสีดำมา บันไดเดิมเป็นสีดำแบบนี้คันนี้ใส่ครอบฝาถังเป็นสีดำเงาเข้าไป แล้วก็ติดสติกเกอร์ Raptor สติกเกอร์นี้ทำเป็น3มิติเนาะ สามารถเลือกได้นะจะคำว่า Ranger ก็ได้เป็น Raptor ก็ได้เป็นลายฉลุก็ได้เป็นกรงเล็บก็ได้อะไรยังไงก็ได้ขึ้นอยู่กับเราชอบบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับมีมา roll bar เหล็กครับ ขายาวของ Extreme นะครับมีไฟถอยมีไฟเบรกนะครับ ใส่ครอบไฟท้ายสีดำเงาเข้าไปนะครับคันนี้ก็คือชุดตัดเป็นดำเงาหมดเลยเนาะไฟท้ายเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็น Full LED นะครับตัวนี้เป็นเปลี่ยนเป็นไฟแต่งเนาะเป็น Full LED แบบนี้นะครับ ด้านหลังครับฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่3 XLS มีกล้องฝังที่โลโก้นะครับคันนี้ติด ครอบฝาท้าย FORD เข้าไปนะครับ ตัวพื้นทำเป็นดำเหมือนเดิมนะครับที่มาจากโรงงานเขาก็จะเป็นดำแบบนี้นะครับตัวหนังสือเนี่ยทำเป็นดำเงานะครับ เพื่อให้เข้ากับตัวจุดตัดที่เราทำมา อะคริลิกก็เป็นดำเงานะครับกันชนท้ายติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเป็นสีดำแบบนี้ หล่อมากๆนะครับภายใน XLS เป็นเบาะหนังนะรุ่นนี้มี Airbag 6 ใบนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับจอเรือนไมล์8นิ้วจอกลาง8นิ้วนะจอกลาง8นิ้วนี่ก็เป็น Sync 4A นะครับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับ โทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุ นะ มีโหมดการขับขี่4โหมด นะครับสำหรับคันนี้ก็ หล่อนะครับแล้วก็คุ้มเนาะลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรูปแบบการตกแต่งแบบนี้ก็สามารถส่งรูปและคลิปมาได้นะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ